ทำเป็นคำตาลก็ได้สุภาษิตก็ได้หรือคณิตศาสตร์ก็ได้นะคะนิสิตไปลองดูมาจะทำศิลาจารึกทำอะไรก็ตามแต่ชิงช้าสวรรค์อย่างที่เขาทำกันอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายวิชา วิทยาศาสตร์ป.6 เรื่องระบบย่อยอาหาร สำหรับวันนี้นะคะฝ้ายมีสื่อการสอนดีๆมาแนะนำเพื่อนๆ คือ สื่อการสอนเรื่องกินแล้วไปไหนเอ่ย ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูวิธีทำ ฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปดูวัสดุและอุปกรณ์ในการทำสื่อกันก่อนนะคะ วิธีการทำ ขั้นตอนแรกนะคะ ฝ้ายก็จะพิมพ์บัตรคำ พิมพ์คำถาม หารูปภาพ พิมพ์ตัวอักษร และจัดทำใบความรู้และแบบฝึกหัด หลังจากนั้นเราก็จะนำไปปริ้นกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ฝ้ายก็จะนำบัตรคำ บัตรคำถามที่เราได้ปริ้นเมื่อกี้ รวมทั้งรูปภาพมาตัดและเคลือบด้วยกระดาษเคลือบค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ฝ้ายจะนำบัตรคำมาแปะกับตีนตุ๊กแก โดยที่ฝ้ายจะแปะกับกาวสองหน้าค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะทำกล่องใส่คำถามกันค่ะ โดยฝ้ายนะคะจะนำกล่องนมที่ฝ้ายได้ดื่มไปล้าง นำมาตัด นำมาแปะกระดาษ แปะสติกเกอร์ที่สวยงาม โดยกล่องคำถามนี้ฝ้ายจะติดในสื่อจำลองกินแล้วไปไหนเอ่ย ขั้นตอนที่ 5 เราจะทำสื่อจำลองระบบย่อยอาหารกันค่ะ โดยฝ้ายจะนำลังมาตัด โดยจะตัดทั้ง 4 มุมเลยนะคะ และภายในฝ้ายจะแปะด้วยกระดาษสีน้ำเงิน ภายนอกฝ้ายจะแปะด้วยกระดาษสีเหลือง หลังจากนั้นฝ้ายจะแปะตัวอักษรและตกแต่งด้วยสติกเกอร์ให้สวยงามค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เราจะทำตัวสื่อจำลองระบบย่อยอาหารด้านในกันค่ะ โดยฝ้ายจะตัดโฟมเป็น2ส่วน ส่วนแรกให้เท่ากับรูปภาพ ส่วนที่2ให้เท่ากับบัตรคำ และต่อไปเราก็จะนำตัวโฟมลงไปแปะบนลังที่เราเตรียมไว้ แปะตีนตุ๊กแกลงบนโฟมที่มีขนาดเท่ากับบัตรคำค่ะ ขั้นตอนที่ 7 เราจะทำสื่อจำลองกินแล้วไปไหนเอ่ยกันค่ะ โดยฝ้ายจะตัดฟิวเจอร์บอร์ดให้ความกว้างเท่ากับ 35 เซนติเมตร ความยาวเท่ากับ 40 เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนที่ 8 ฝ้ายจะเจาะบริเวณฝาขวดและด้านล่างของขวด เพื่อที่เราจะใส่สายยางเข้าไปค่ะ ขั้นตอนที่ 9 ฝ้ายจะประกอบตัวสายยางเข้ากับกรวย โดยฝ้ายจะใช้ดินน้ำมันในการอุดบริเวณช่องว่างค่ะ ขั้นตอนที่ 10 ฝ้ายจะนำถุงเจเล่มาล้างทำความสะอาด เจาะบริเวณด้านข้างของด้านล่างถุง เพื่อจะนำสายยางที่เราประกอบใส่เข้าไปค่ะ เราก็จะได้สื่อจำลองแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 11 ฝ้ายจะนำสื่อจำลองมาแปะลงบนฟิวเจอร์บอร์ด โดยจะใช้เยื่อกาวในการทำจุด mark ต่อไปจะใช้คัตเตอร์เจาะคร่อมบริเวณข้างสายยางสองข้าง และใช้สายเคเบิลเป็นตัวล็อกค่ะ ต่อไปแปะตีนตุ๊กแกบริเวณอวัยวะสำคัญของระบบย่อยอาหาร เพื่อให้เด็กๆนำบัตรคำมาแปะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสื่อกินแล้วไปไหนเอ่ย ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
I cherish what is in your mind. 너도 나를 사랑한다면 말없이 기대어 줄래. 우린 이미 알고 있지만 Really and truly am in love. This time 너라서 만들어가는 기억 속에 늘 너로 가득 찬 시간 넘어 또 있는 달마저도 우리의 밤을 비추고 있어.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย